วัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะมาค่ะเช้านี้นะคะอากาศที่สดใสเราชอบหน้าหนาวเราชอบทุกหน้าเลยนะคะหน้าร้อนก็ดีนะคะแต่ว่ามันจะร้อนนิดนึงนะคะทุกคนนะคะเราก็เลยตั้งชื่อแรนดอมว่านะคะหลังจากนี้นะคะหลังจากนี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงมีข่าวเซอร์ไพรส์อะไรกับเกิดขึ้นกับคุณบ้างไหมนะคะนับจากนี้ไปนะคะที่คุณเข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะจะเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับคุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างไหมเหมือนคนอื่นไหมนะคะเรามาดูกันค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์น้อมนำสิ่งดีๆนะคะขออนุญาตนะคะครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะมาช่วยเปิดดวงนะคะให้กับลูกดวงของลูกนะคะในเช้าวันนี้นะคะนะคะนะคะอ่ะมาค่ะณช่วงเวลานี้ที่คุณเข้ามาดูหลังจากที่คุณเข้ามาดูแรนดอมนี้จนจบจะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณไหมจะมีการเปลี่ยนแปลงโชคดีแบบมหาศาลเหมือนคนอื่นเขาไหมมาดูค่ะนะคะมีเกิดไหมคะเกิดนะคะนี่คืออะไรคะนี่คือนกนะคะนกยูงนกยูงเวลามันกระพือปีกมาเกิดไหมคะนี่คะสิ้นสุดค่ะ Three of นะคะ Three of Swords สามดาบคุณเจ็บมาเยอะนะคะสิ้นสุดคุณเจออะไรสามดาบทะลุแทงนะคะทะลุเลยค่ะทะลุถึงหัวใจนะคะนี่คือสิ่งแล้วเกิดใหม่เหมือนนกยูงที่กระพือปีกหรือว่าอาจจะเป็นนกฟีนิกซ์ที่มันสลายฆ่าตัวเองเมื่อถึงเวลาการอวสานนั่นเองนะคะมันก็ตุยนั่นเองนะคะมันสลายตัวเองนั่นเองชีวิตที่คุณเจอมันหนักหน่วงนะคะหลังจากนี้คุณจะได้เจอชีวิตใหม่นี่คือ King of Wands ราราชาถือไม้เท้านั่นเองค่ะนะคะราชาแห่งนะคะแห่งเวหาราชาแห่งความสวยงามนะคะคุณจะมีวิสัยทัศน์คุณจะมองเห็นสิ่งต่างๆที่ดีงามในเรื่องธุรกิจการงานถ้าใครรับราชการเราบอกเลยว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณจะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องธุรกิจการงานถ้าใครรับราชการนะคะคุณจะนะที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอวิบากกรรมในเรื่องเออเจ้านายไม่เห็นนั่นไม่ขึ้นไม่ปรับซีนู่นนี่นั่นแต่นับจากวันนี้ที่คุณได้เข้ามาดูมันถึงเวลาอวสานจุดจบแห่งความนะคะอ่อมความยมคุณจะผงาดเหนือฟากฟ้าดั่งเช่นพญานกอินทรีหรือนกฟีนิกซ์นั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะนะคะนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะตัวตนของคุณณในเวลานี้ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอบคุณค่ะ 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 เตรียมตัวรับโชค อุ้ยทุกคน เราอยากกรี๊ดจังเลยอะนะคะ แต่มันเช้าอยู่ทุกคน เกรงใจนะคะ นี่คือ Ace of Coin ตนุของคุณ เอ้ยทุกคนนะคะ ช่วงนี้โชคลาภออกบ่อย ใครอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่น ได้โชคได้ลาภครั้งใหญ่ เป็นค่าคอมมิชชั่น ค่านายหน้า ค่าโบนัสนะคะ ได้เยอะ นี่ก็คือถือว่าเป็นโชคลาภนะคะ ทุกคนนะคะ โชคลาภที่ได้มาแบบความบังเอิญ อยู่ดีๆ คนก็เอาเงินมาให้ อยู่ดีๆ โชคลาภอาจจะเป็นลูกหนี้เคยติดหนี้คุณมาแบบ ยี่สิบ ปี สิบ ปี ห้า ปี หนึ่ง ปี หรืออะไรก็ตามอยู่ดีๆ เขาก็เอาเงินมาให้คุณ แล้วก็เอาดอกเบี้ยพร้อมดอกเบี้ยมาให้คุณนั่นก็คือโชคลาภหรือคุณจะได้โชคลาภทางด้านเอออะไรนั้นเนี่ยนะคะ ทางสีเทาๆก็ได้นั่นเองนะคะทุกคนหนึ่งเหรียญนะคะ ชีวิตคุณจะปรับเปลี่ยนหลังจากที่คุณเข้ามาดูแรนดอมนี้คุณจะมีโชคเลยค่ะนะคะพบตนุของคุณคือโชคลาภเลยตัวตนของคุณจะมีโชคนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ใครอื่น คือตัวคุณไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงเด็กเล็กเด็กน้อยนะคะ ที่อายุเท่าไหร่ก็ตามที่เข้ามาอยู่ดูนี้ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี ห้าสิบ ปี หกสิบ ปี คุณจะมีโชคค่ะ ครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ นี่คือ ten of ทุก ทุกคนจบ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 ทุกคน ทุกคน คุณจะมีโชคครั้งใหญ่ คุณจะได้เงินครั้ง เงิน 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 ทุกคน เราสับให้แล้วนะ <laughs> ทุกคน โอ้ย ใครเจอไพ่นี้ เชิญนะคะ ฝันร้ายของนี่คือข่าวเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลกนั่นเองนะคะ นี่คืออะไรคะ นะคะ นี่คือ Ace of Coin นี่คือสิบเหรียญโชคลาภก้อนใหญ่ สิบล้าน ยี่สิบล้าน แล้วแต่ แล้วแต่บุญบารมีของคุณ นี่คือทุกคน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มีแต่รวย รวย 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 รวยมากทุกคน ทุกคนฉันอยากจะกรี๊ด ใครที่ไม่ชอบเสียงแม่หมอ คำว่าขอบคุณหรือคำว่าทุกคนเรา เราขอโทษอย่างใจจริงนะคะ แต่ว่าถ้าเรา ถ้าเรามัวแต่พะวงกับคำพูดของเราอะนะคะ เราอ่านไพ่ไม่ออกนะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับคนที่ไม่ชอบด้วยนะคะ แล้วไงต่อคะ The Tower ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้จบลงแล้วค่ะนะคะ ปัญหานะคะ The Tower ปัญหาที่คุณเจอหนักหน่วงเตรียมรับเซอร์ไพรส์เลยค่ะ เตรียมเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่เลยค่ะนะคะ เซอร์ไพรส์จริงๆ The Tower ก็คือการเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณ เตรียมรับความเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ นี่คือ Six of Cups Six of Cups ก็คือนะคะ คุณจะมีความสุข จะมีคนมายื่นดอกไม้ให้คุณ จะมีคนรักครั้งใหม่ อาจจะเอ่อรักเก่ามายูเทิร์น แต่ว่าเอ่อมันแตกหักแล้วนะคะ คุณจะไม่ได้เจอรักเก่า คุณจะเจอรักครั้งใหม่เป็นรักต่างวัย หรือลูกหนี้จะนำเงินมาให้คุณนั่นเอง สิ่งใหม่ๆ หรือบางคนจะได้ช่วงนี้คุณได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ หลังจากที่คุณมาเจอไพ่แรนดอมนี้ความเซอร์ไพรส์จะบังเกิดกับคุณ คุณจะได้เจอ Lucky in Love and Lucky in Game หรือคุณจะได้ไปในที่สถานที่เก่าๆที่ทำให้คุณมีความสุข อาจจะกลับบ้านไปไหว้พ่อไหว้แม่แล้วพ่อแม่ให้โชคให้ลาภก็ได้นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ทุกคน โอ๊ย ทุกคน เราอยากไพ่แรนดอมดีมากนะคะแล้วค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 Queen of Swords ถ้าใครเป็นผู้หญิงนะคะ โอ้โห ทุกคน ทุกคนจ๋า นี่คือ Queen ถือ Queen ถือไม้เท้า และนี่คือ King ถือไม้เท้า ถ้าคุณรับราชการผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณจะนะคะ โอกาสใหม่ๆ บางคนนะคะ ชีวิตที่คุณเคยแบบว่าเออ ชีวิตอาจจะมีปัญหา ล้มละลาย ธุรกิจล้มละลาย หรือว่าอะไรก็ตาม สิ่งใหม่ๆจะบังเกิดขึ้นกับคุณ แต่ถ้าใครเป็นผู้หญิง เอ่อ ราชินีถือไม้เท้า คุณจะได้เข้าสังคมมากขึ้น คุณจะสวย คุณจะมีออร่า คุณจะเข้าใจคนอื่นมากขึ้น และคุณจะมองคนอื่นออกนะคะ อย่างเช่นใครมอบดอกไม้ให้คุณ ใครมอบอ่าดาบให้คุณ ใครมอบเงินให้คุณ คุณจะรู้หมดเลย นั่นเองคุณจะเป็นคนฉลาดนะคะ มีความแพรวพราวในตัว นั่นเองฉลาดหลักแหลม และรู้เล่ห์รู้เหลี่ยมของคนที่มาหาคุณ นั่นเองค่ะ เหมือนกับราชาถือไม้เท้านั่นเองนะคะ เป็นคนรู้ทันคน และเป็นคนที่มองโลกกว้างไกล มองสายตาของคุณจะไม่ได้มองมุมตรงแบบนี้ ของคุณจะมองเป็นวงกลมแบบนี้เลยค่ะ มองรอบทั่วทิศ นั่นคือการชนะทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้ามีครอบครัวแล้ว ชีวิตคุณ โอ้โห ทุกคนนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะ ชีวิตของคุณนับจากนี้โชคเข้าข้างคุณแล้ว ความเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่คือด้านการเงิน ครอบครัวที่เคยล้มละลายที่มีปัญหา ไปกู้ กู้เงินของ ไปกู้เงินของอะไรของคุณก็ตามนะคะ สหกรณ์อะไรก็ตาม คุณไปกู้มานะคะ จนไม่มีที่จะกู้แล้ว แล้วอยู่ดีๆ มันก็เกิดโชคลาภความฟุกๆขึ้นมานั่นเองนะคะ แล้วสิ่งใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ ครอบครัวใหม่ๆของคุณนะคะ จากที่เคยอ่อมเคยยมก็จะมีครอบครัวที่มีความสุขอีกครั้งนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคน ทุกคน Ace of Coin นี่คือเงินของคุณ เงินมาจากการทำงาน เงินมาจากโชคลาภ และเงิน เงินเข้ามารัวๆนะคะ ทั้งด้านการงาน ทั้งด้านโชคลาภนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิง หอบแทบไม่ทัน ดูเงินสิคะ หอบแทบ หอบเงินแทบไม่ทัน เงินมันเยอะเหลือเกิน เต็มไม้เต็มมือนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เต็มไม้เต็มมือ แล้วนกนะคะ นกพิราบหรือนกอะไรก็ไม่รู้สีขาว มาอวยพรให้คุณโชคเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในชีวิตคุณ หลังจากนี้คุณจะมีแต่การเปลี่ยนแปลงที่เซอร์ไพรส์ คุณอย่าคิดว่าคุณจะไม่มีโชคลาภนะคะ นี่คือสิ่งที่นะคะไพ่มาบอกถ้าคุณมาเห็น random นี้ ถือว่า random นี้คลิปนี้เป็นของคุณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เตรียมตัวน้อมรับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ไม่มีอะไรจะเกินความสามารถพลังงานของคุณ พลังงานที่มีขึ้น Higher Self ที่ดีๆ นั่นเองนะคะ เราบอกเลยบางคนน่ะ จริงๆ อันเนี้ยเราเปิดเราเปิดตอนเช้าเขามาฟังตอนเช้าเขาก็ได้เลยบางคนนะคะ ที่มีคลื่นพลังงานดีๆ นั่นเองนะคะนะคะ แล้วไงต่อคะ โอ้โหทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือ King King of นะคะ King of Swords ราชาถือ ราชาถือดาบความสำเร็จครั้งใหญ่นะคะ การตัดสินใจอะไรของคุณถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ King of Swords และ King of Wands นะคะ ราชาถือดาบและราชาถือไม้เท้านั่นเองนะคะ การตัดสินใจของคุณ คุณเป็นคนรักความยุติธรรม เป็นคนที่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณจะเจอผู้ชายที่แบบมีเสน่ห์นะ แต่ไม่ได้เจ้าชู้นะคะ เป็นคนนิ่งๆ ชอบทำงานมากกว่า บางคนจะเป็นคนหน้าดุๆ ถ้าเป็นผู้ชายนะ คุณจะเป็นคนหน้าดุๆหน่อย แต่ที่จริงคุณเป็นใจดี พูดน้อยแต่ลงมือทำนะคะ แต่คุณก็มีความเสน่ห์ในตัวเอง แต่คุณลูกน้องคุณจะมองว่าคุณเป็นคนดุนั่นเองนะคะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะอุ๊ยนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อนะคะ The High Priestess ทุกคนเชื่อไหมช่วงนี้ ทุกคนเชื่อไหมช่วงนี้ The High Priestess ออกมาบ่อยมากนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะแบบว่าอุ๊ยสวยออร่ายังไงคุณก็สวยอยู่แล้วนะคะ ถึงเวลาที่คุณเฉิดฉาย และบางคนอาจเป็นพ่อหมอแม่หมอเป็นนักจิตวิทยาช่วยเหลือคนอื่นนะคะ คุณจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเสมอ คนอื่นมาขอความช่วยเหลือคุณคนคุณก็ให้รับความช่วยเหลือกับคนอื่นนะคะ แต่ว่าเวลาคุณมีปัญหาคนอื่นจะไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้นั่นเอง The High Priestess นะคะ คุณมีจิตใจที่แบบว่าเป็นคนแบบว่าช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะ แต่ใจร้ายกับตัวเองบางทีก็ คนมาขอเงิน ยี่สิบ บาท คุณก็ให้เขาเลยโดยไม่ไต่ตองอะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาคุณไม่มีเงินใครก็ไม่สามารถช่วยคุณได้ นั่นเองนะคะ และถ้าเป็นผู้ชายนะคะ เราจะบอกว่าคุณจะได้เจอผู้หญิงที่สวยนะคะ ผู้หญิงที่สวยที่จะมาเป็นคู่ของคุณนั่นแหละค่ะนะคะ สวยเลยนะคะนะคะ ต่อค่ะนะคะ และผู้หญิงนะคะ และผู้หญิงบางคนถ้ายังโสดนะ คุณจะเจอคนที่มาอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือหนุนนำคุณทางด้านการเงินการงานทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เพราะความสวยของคุณนั่นแหละค่ะ แต่ไม่ใช่เป็นแบบอะไรเป็นน้อยเป็นอะไรนะ เขาแค่เอ็นดูคุณเฉยๆนะคะ ต่อค่ะ จะมีผู้ใหญ่เอ็นดูนั่นเองนะคะ นะคะ แล้วก็อะไรคะ Ace of Cup นะคะ Ace of Cup นะคะ มันถึงเวลาบางคนนะคะ เห็นไหมคะ The Tower คุณจะต้องยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่างออกจากไปชีวิตคุณ สมมุติว่าคุณอยากเปลี่ยนงานใหม่นะคะ หรือว่าได้เลื่อนตำแหน่ง คุณต้องเสียสละตำแหน่งนั้น เพื่อก้าวไปสู่ในตำแหน่งที่ใหญ่กว่านั่นเองนะคะ สำหรับคนบางคนนะนะคะ การเปลี่ยนผ่านนะคะนะคะ ยอมทิ้งของเก่าไปเลือกของใหม่ ซึ่งของใหม่เป็นสิ่งที่ดีกว่า นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ชีวิตที่มีการเปลี่ยนผ่านนะคะ สิ่งที่นะคะ เขามาบอก Knight of Coin นะคะ คุณจะต้องเปลี่ยนผ่านบางคนนะคะกำลังจะได้นำเงินตรงเนี้ยนะคะ ไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่าง หรือคนกำลังจะเอาเงินมาให้นะคะ เป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ จะนำผลประโยชน์มาให้คุณทางด้านการเงิน หรือคุณกำลังจะได้ทำธุรกิจกับผู้ชายบางคนนะคะ เป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะนะคะ นี่คืออัศวินถือเหรียญนะคะ จะมีผู้ชายนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ มานำโชค เอาเงินมาให้คุณหรือมาชี้แนะช่องทางในด้านการหาเงินให้กับคุณนั่นเองนะคะ รับฟังความคิดเห็นของอื่นๆ แล้วโชคลาภแน่นอน คุณมีโชคลาภแน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ เราบอกเลยที่มาดูแรนดอมนี้ โชคครั้งใหญ่ด้วยค่ะ และอะไรคะ Six of Wands ผู้ การงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นี่คือหกไม้เท้า คุณจะได้รับความชื่นชมนะคะ จาก ลูกน้องจากบริวารจากทุกสิ่งทุกอย่าง ครอบครัวของคุณก็จะชื่นชมคุณว่าหุยคุณประสบความสำเร็จเร็วมากนะคะ จากที่เคยธุรกิจมีปัญหาหรือว่านะคะ การงานมีปัญหานับจากนี้นะคะ บางคนจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งสมมุติว่านะคะ คุณไปรบมาคุณได้รับชัยชนะ คุณได้เลื่อนตำแหน่งเป็นแม่ทัพนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งดีๆ สิ่งที่เซอร์ไพรส์จะมาบอกคุณณช่วงเวลานี้หลังจากนี้ไปที่คุณเข้ามาดูความเซอร์ไพรส์จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะ ถ้าใครเข้ามาดูแรนดอมนี้เซอร์ไพรส์แบบจุกๆเลยค่ะนะคะ ทุกคนนะคะเซอร์ไพรส์แบบจุกๆเซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์อีกนะคะเซอร์ไพรส์แบบไหนคะนี่คือหก หก หกเหรียญหกเหรียญคุณจะมีคนเอาเงินมาให้นั่นเองหรือถ้าคุณรวยแล้วคุณมีโชคลาภเห็นไหมคะคุณมีโชคลาภคุณก็ช่วยเหลือเจือจุนคุณคนอื่นช่วยเหลือใครบ้างช่วยเหลือสุนัขจรจัดได้ไหมได้เห็นไหมคะคุณปล่อยนกการที่คุณทำบุญสุนทานช่วยเหลือคนอื่นเมื่อคุณรวยแล้วเห็นไหมคะปล่อยนกปล่อยสัตว์ต่างๆสัตว์ต่างๆก็น้อมนำสิ่งดีๆมาให้คุณหกเหรียญนั่นเองนะคะบางคนลูกหนี้ นะคะจะเอาหนี้มาคืนให้เป็นกอบเป็นกำนั่นเองชัยชนะรางวัลที่งดงามนะคะนี่คือหกนะคะหกไม้เท้าคุณได้นะคะรับยศรับตำแหน่งแล้วก็เหมือนแบบว่าคุณได้รับอของจากราชาค่ะสมมุติว่าคุณไปเป็นแม่ทัพแล้วคุณชนะมาแม่ทัพก็นะคะมอบตำแหน่งให้คุณแล้วก็มอบเงินให้กับคุณนั่นเองนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับมานั่นเองนะคะต่อค่ะแล้วไงต่อคะความเซอร์ไพรส์หนึ่งเซอร์ไพรส์สองทั้งด้านการงานการเงินโชคซ้ำโชคซ้อนนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากที่คุณเข้ามาดูทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะและครอบครัวที่อบอุ่นนี่คือ Ten of Cups ครอบครัวที่เป็นครอบครัวครอบครัวที่มีความสุขเหลือๆสุขล้นๆไม่มีอะไรจะดีกว่านี้นี่คือสิ่งที่พระแม่คงคาพญานาคราชมาแซ่สองมาอวยพรให้กับคุณเห็นไหมคะเนี่ยค่ะมาอวยพรให้ครอบครัวคุณมีความสุขนี่คือสิบถ้วยนั่นเองนะคะทุกคนเห็นไหมนะคะนี่คือทั้งพญานาคราชพญามัก มัจฉานะคะ ต่างก็มาอวยพรให้คุณได้รับนะคะความสุขเหลือๆสุขล้นๆถ้าคุณเป็นคนมีครอบครัวแล้วนะคะชีวิตครอบครัวของคุณจะมีแต่ชื่อเสียงโด่งดังนั่นเองนะคะ เจ็ดถ้วย รางวัลโอกาสใหม่ๆคุณมีหนทางนับจากนี้รางวัลชีวิตของคุณได้เกิดขึ้นแล้วนั่นเองเขาเรียกว่ารางวัลชีวิตที่คุณโหยหามานานนะคะให้พูดคำว่าได้รับเสมอเหมือนเรามีแล้วนะคะถ้าคุณบอกขอให้ลูกถูกลอตเตอรี่ไม่เอาฉันถูกฉันได้รับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะฉันได้รับค่าคอมมิชชั่นหกล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วฉันได้รับค่านายหน้าจากการขายที่ดินเรียบร้อยแล้วเป็นจำนวนเท่านี้เท่านี้พูดไปก่อนนะคะ Ten of นะคะ ten ten of wands นะคะการงานนะคะ ten of wands นะคะการงานของคุณนับจากนี้ที่มันเหนื่อยมันหนักเห็นไหมคะแต่ว่าเชื่อเหอะคุณรวบรวมงานทุกสิ่งทุกอย่างคุณหอบงานคุณเหนื่อยกับการทำงานมานักต่อนักเพื่อจะที่ทำให้งานมันสำเร็จนับจากนี้ชีวิตของคุณจะเฉียวเขียวชอุ่มจะมีแต่ความสุขนั่นเองและ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะนะคะ มันถึงเวลาแล้วนั่นเอง นี่คือ The Empress The Empress คือนะคะ พระแม่ธรณี พระแม่รัศมี แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรคะ แม่พระเยซูหรืออะไรเนี่ยค่ะนะคะ นั่นเองนะคะ The Empress ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ถ้านะคะมี baby การงานของคุณที่มันหนักหน่วงมาทั้งปี รางวัลแห่งชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนั่นเอง The Empress ชีวิตใหม่ๆ ความเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณนะคะกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองค่ะนะคะนะคะ ถ้าใครถ้าอยากจะมี baby มี baby ได้เลยนะคะ มี baby ครอบครัวแต่งงานมีความสุขมี baby แต่ถ้าไม่มี baby นะคะ ชีวิตของคุณร่ำรวยมั่งคั่งราชินีนะคะ ราชินีถือ เอ้ยไม่ใช่ราชินี The Empress นะคะนะคะ ก็คือ ราชินีที่จักรพรรดิดีๆ มีทุกสิ่งมีทุกอย่างมีเงินมีทองความร่ำมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน Queen of Cup นะคะ Queen of Cup ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเราบอกเลยนะคะว่านะคะ คุณจะเป็นผู้หญิงที่นับจากนี้ที่จริงคุณเป็นแม่แม่อยู่แล้วออกมา support กัน ราชินีนะคะ ราชินีถือเหรียญเอ้ย ราชินีถือถ้วยและ The Empress จะนิสัยคล้ายๆกันนะคะ จะเป็นคนให้ตลอดนะคะ ช่วยเหลือคนอื่นเสมอนะคะ ช่วยเหลือแล้วก็มีพรสวรรค์ คุณจงนำพรสวรรค์ของตัวเองออกมานะคะ เนี่ยค่ะนะคะ ดี เอ็ม อ่าราชินีถือถ้วยนำพรสวรรค์คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ แต่บางทีคุณก็ลืมเอาความสามารถที่ตัวเองมีเอามาใช้นะคะ ณ เวลานี้คุณนำความสามารถความสวยความ ฉลาดคำพูดคำจาของคุณ คุณพูดอะไรคนอื่นก็เชื่อนะคะ คุณเป็นดั่งแม่น้ำสายธารา มีมอบแต่ความชุ่มฉ่ำให้คนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่คุณจะได้รับความสุขแล้ว นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกนะคะ และนี่คือนะคะ มีแต่สิ่งดีๆ จะมอบให้คุณ ถ้าคุณมาเจอแรนดอมนี้ แสดงว่าโอกาสใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ ของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนั่นเอง แล้วไพ่ออกมาอยากเตือนอะไรไหมคะ ขอถามหน่อยค่ะนะคะ ไพ่อยากเตือนอะไรไหมคะ ไพ่อยากเตือนอะไรไหมนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ ไพ่อยากเตือนอะไรไหมคะนะคะ ชีวิตใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วไพ่อยากจะเตือนอะไรไหม ขอถาม เพราะทุกอย่างมันต้องมีคำเตือนนะคะ ทุกคนเราอยากให้ทุกคนระวัง เพราะว่าบางคนไม่ระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นะคะ เราอยากให้ทุกคนระวัง นะคะ ไพ่อยากเตือนหรือว่าระวังอะไรไหมคะนะคะ อยากจะเตือนหรือระวังอะไรไหมนะคะ ให้ระวังอะไรไหม Hermit ไพ่บอกว่านะคะให้คุณเมื่อนะคะอยู่กับตัวเองให้เป็นบางคนจะเป็นนักจิตวิทยาเป็นด็อกเตอร์เป็นผู้รักษาจิตใจคนเนี่ยคุณจะต้องรู้จักอารมณ์ตัวเองเข้าใจอารมณ์ตัวเองเมื่อรู้ว่าตัวเองเอ้ยตอนนี้มันทำไม่ได้นะอย่างเราอะถ้าเราอ่านไพ่ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเราจะไม่อ่านเลยเราจะทิ้งแล้วเราก็ออกไปข้างนอกหรือว่าเราฟังเพลงฟังอะไรที่มันแบบเป็นบอดแคสต์ที่มันทำให้เราสบายใจก่อนเหมือนเราเราได้รับพลังงานลบจากคอมเมนต์อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่อ่านไพ่เลยเราก็จะนิ่งไว้ก่อนแล้วเราก็ไปทำนู่นทำนี่ทานข้าวออกกำลังกายนู่นนี่นั่นจนเรารู้สึกโล่งแล้วเราค่อยมาอ่านไพ่อย่างเงี้ยแล้วพลังงานของเราจะดีนั่นเอง Hermit คือการเรียนรู้อยู่กับตัวเองศึกษาอะไรก็ได้ที่คุณชอบแล้วสิ่งนั้นจะนำพาความมั่งคั่งร่ำรวยมาสู่คุณนั่นเองนะคะไพ่บอกนะถ้าคุณชอบอะไรลงมือทำเลยค่ะเงินมาถึงคุณแล้วจงนำเงินที่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้นี้นำมาให้เกิดประโยชน์ให้มีแต่ความมั่งคั่งไม่ใช่คุณรวยแค่นี้แล้วคุณจะจะหยุด stop แค่นี้ต้องรวยมากกว่านี้นะคะเราเป็นคนอย่างนี้ถ้าเราได้เป็นเจ้าของแรนดอมนี้นะเราจะพอเราได้โชคแล้วใช่ไหมเราก็จะพัฒนาตัวเองให้มันรวยมากกว่านี้เป็นสิบสิบเท่าในเมื่อโอกาสนะคะโชคลาภมันมาหาเราไม่ได้บ่อยใช่ไหมเราก็เมื่อเราได้โชคใหญ่ขนาดนี้เราต้องทำให้มันใหญ่ยิ่งขึ้นเอาไปต่อยอดนะคะทำอะไรก็ได้ให้มันยิ่งใหญ่ไม่เอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายนะคะไม่ไปเอาไปแจกใครนั่นเองค่ะต่อค่ะนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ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 นะคะอย่าลืมจุนเจือทุกคนความสุขครั้งใหม่ชีวิตครั้งใหม่ครอบครัวใหม่ๆความรักครั้งใหม่นะคะอย่าลืมโอกาสใหม่ๆทุกคนดูดิทุกคนนะคะนะคะนี่คือ Ace of Cups สิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆความรักครั้งใหม่ความสุขครั้งใหม่อะไรอะไรที่มันเป็นความสุขในหัวใจคุณนะคะมันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณมีครบทุกสิ่งทุกอย่างไพ่นี้ตอบโจทย์ครบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากรู้อะไรท่านบอกว่าให้คุณลงมือทำเรียนรู้เมื่อได้ที่เราพูดมาเราไม่รู้ว่าถ้วยจะออกมาหนึ่งถ้วยจะออกมาแล้วคุณจะมีความสุขนั่นเองนะคะทุกคนนะคะแล้วอย่าลืมได้มาอย่าลืมทำบุญทำทานและกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือที่เขามาช่วยเหลือคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะต่อค่ะ The Lover ทุกคน ไพ่จบสวยมาก The Lover นี่แล้วคุณจะได้เจอความรักครอบครัวมีแต่ความอบอุ่น อุ่นเหลือๆ อุ่นเหลือล้นนะคะ The Lover ใครที่อยากเจอคู่รัก คุณได้จะได้เจอคู่รักคู่ที่ใช่ในเวลาที่ต้องการและเป็นคู่ที่เสริมส่งกัน มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าใครมีครอบครัวอยู่แล้ว ชีวิตของคุณนับจากนี้ความเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่มีแต่โชคมีแต่ลาภไพ่ร้ายนะคะ เราจะให้ดูไพ่ร้าย ไพ่ร้ายมีสามดาบมั้ง นะคะ ไพ่ร้ายมีไพ่ใบเดียว คุณเชื่อไหมล่ะ มีไพ่ใบเดียวคือไพ่สามดาบ ทุกคนอ๋อแล้วก็มี The Tower ร้ายสุดแล้ว The Tower นะคะสามดาบและ The Tower คือไพ่จบ เนี่ยค่ะ นี่คือไพ่ร้ายนะคะ นอกนั้นมีแต่สิ่งดีๆ มีแต่โชคลาภ มีแต่ความมั่งมีสีสุขมาให้คุณนะคะ เหมือนนกฟีนิกซ์ครั้งนี้นะคะ ตัวตนของคุณ The Tower มันได้จบลงแล้วนะคะ คุณจะมีชีวิตคู่ มีความรักที่ดี นั่นเองนะคะ ทุกคน อุ้ยเช้านี้เป็นเช้าที่สดใส คุณจะเจอคู่ที่แท้จริงอ่ะทุกคนนะคะ คุณจะเจอคู่นะคะ เห็นไหมคะ ราชินีและราชาถือไม้เท้านะคะ คุณอยากได้อะไรความเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ จัดจุกจัดเต็มมากๆสำหรับคนที่เข้ามาดู อยากมีลูกก็ได้ลูก อยากมี baby ก็ได้ baby อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น สมปรารถนา มีเงิน มีทรัพย์ มีโชค รวยเหลือๆรวยล้นๆ มีคู่รัก มันถึงเวลาอวสานจุดจบนะคะ ชีวิตของคุณเตรียมเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ ครั้งใหญ่ไหมคะ เซอร์ไพรส์ไหมคะ The Tower เซอร์ไพรส์แต่สิ่งดีๆนะคะ เซอร์ไพรส์จากโชคลาภ คุณได้เรื่องเซอร์ไพรส์จากโชคลาภแน่นอนค่ะ ค่ะ และวันนี้นะคะ ขออีกสักใบได้ไหมอะ Knight of Swords นะคะ นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนามีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาหาคุณ จงทำในสิ่งที่คุณเชื่อใน sixth sense ของตัวเอง Knight of Swords นะคะ Knight of Swords คืออัศวินถือดาบชัยชนะนะคะ ความมุ่งมั่นของคุณจะนำพาให้คุณได้รับชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นเองค่ะ และในวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันทำงาน เตรียมรับโชคครั้งใหญ่ในชีวิต ความเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณที่เข้ามาดู random นี้ ความรักความโชคดีต่างๆนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ